ดวงรายวันประจำวันพุธวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงการงานดีการเงินเด่นความรักพุ่งขอให้ทุกท่านเฮงๆมาฟังกันเลย คนเกิดวันจันทร์ต้องขยันและอดทนอย่ามัวแต่มีความกังวลและสับสนกับชีวิต สิ่งที่ผ่านมาแล้วควรทิ้งไปและลืมให้หมด เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่จะดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัว จะได้เดินทางไปทางทิศตะวันตก รวมถึงได้รับข่าวการเจ็บป่วยของใคร การเงินมีแต่สาเหตุและความจำเป็นต้องใช้การเงินทั้งสิ้น ญาติพี่น้องจะขอความช่วยเหลือการใช้จ่ายอาหารขนมนมเนยข้าวของสิ่งต่างๆใช้บัตรเครดิตกดไปก่อนความรักระวังมีปากเสียงรวมถึงการคิดเล็กคิดน้อยทั้งของตัวเราและคนรักปัญหามาจากคนรอบข้างและญาติพี่น้องเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่มาจากตัวเรากับคนรักต้องระวังให้ดีในช่วงนี้ คนโสดจะมีคนอายุมากเข้ามาในชีวิต สุขภาพพักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยเต็มที่มีสาเหตุให้ต้องตื่นอยู่เสมอด้วยความคิดความกังวลรวมถึงความวิตกหรือใจจดใจจ่อกับสิ่งใดมากเกินไปจนเกิดความเครียดซ่อนอยู่ อยากให้ไปทำบุญกับคนชราคนแก่จะเป็นสิ่งที่ดีแก้เคล็ดปัญหาในช่วงนี้ได้ คนเกิดวันอังคารทำอะไรจะต้องระวังอยู่ตลอดมีปัญหาบ้างแต่ขอให้ใช้ความอดทนจะผ่านทุกอย่างทุกปัญหาไปได้แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายที่อยู่อาศัยการซ่อมแซมปรับปรุงข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดให้ดีขึ้น ใครคิดจะทำงานหรือสอบราชการทหารตำรวจกฎหมายอัยการผู้พิพากษาจะสมหวังในอนาคตการเงินมีรายจ่ายเต็มไปหมดต้องลงทุนต้องเก็งกำไรล่วงหน้าควักเงินลงทุนไปก่อนแต่จะสมหวังโดยเฉพาะในเรื่องของทองคำ คุณรู้จักเก็บออมไว้บ้างความรักคนที่มีปัญหากันมานานถึงเวลาเลิกราย่ารางสิ้นสุดทุกๆปัญหาต่อกันสำหรับบางคู่ที่ทุกข์มานาน ส่วนคนที่ยังรักกันอยู่จะช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาจนผ่านไปได้ คนโสดจะพบรักกับข้าราชการรวมถึงคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานอายุมากผู้ใหญ่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วจะเข้ามาในชีวิต สุขภาพสำหรับผู้หญิงมีโอกาสไปตรวจมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านม ผู้ชายมักจะเกี่ยวข้องกับลูกอัณฑะเป็นการตรวจสุขภาพต้องระวังในช่วงนี้มากๆสำหรับใครที่สับสนเรื่องเพศต้องระวังและเอาใจใส่คนเกิดวันพุธมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องของการงาน บางคนกำลังเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมความงามหรือฮวงจุ้ยปรับปรุงสถานที่อยู่อาศัยให้อยู่แล้วร่ำรวยดีขึ้น การงานมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมผลักดันจากได้ดี โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงจะเข้ามาช่วยเหลือ การเงินใช้จ่ายเยอะมีการลงทุนมากมายหรือเรียกว่ามหาศาล แต่จะเกิดกำไรมากเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะคนที่ลงทุนเกี่ยวข้องกับทองคำและหุ้น อสังหาริมทรัพย์จะได้ดีมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคมีคนโอนเงินให้ทั้งวันโดยเฉพาะมืดค่ำจะดีเป็นพิเศษ ความรักคนโสดจะพบรักกับผู้ใหญ่อายุมากมีฐานะดีมากจะเข้ามาในชีวิตเคยมีครอบครัวมาแล้วแต่จะรักจริงมีความสุขในอนาคต คนมีครอบครัวแล้วจะมีปากเสียงกันบ้าง ต้องระวังและหลีกเลี่ยงคำพูดสักนิดจะได้ไม่มีปัญหา สุขภาพพบหมอพบแพทย์เกี่ยวข้องกับความสวยความงามรวมถึงการทำศัลยกรรม มีโอกาสไปทำบุญกับโลงศพจะดีมากๆรวมถึงมูลนิธิต่างๆ คนเกิดวันพฤหัสมีความเป็นนักสู้ทุกสถานการณ์จะมีงานอะไรเข้ามาก็จะทำให้หมดทุกอย่าง หนักเอาเบาสู้การวางโครงการล่วงหน้าถึงจะมีอุปสรรคแต่ก็จะฝ่าฟันไปให้จงได้ มีโอกาสได้งานใหม่ๆจากผู้ใหญ่ที่เคยรู้จักจะได้เดินทางไปวัดและสถานที่สำคัญทางศาสนา การเงินจะมีผู้หญิงคอยสนับสนุนและช่วยเหลือด้านการเงิน การเช็คจ่ายเต็มไปหมดโดยเฉพาะในเรื่องของการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ หรือการลงทุนอะไรใหม่ๆ ควรรอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือการลงทุนในห้วงเวลาที่เศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน ทรัพย์สินที่คิดว่าสูญเสียไปแล้วจะได้คืน จะได้เป็นตัวกลางคอยประสานความสามัคคี จะได้ลาภเป็นสิ่งของเงินทองระวังหุ้นส่วนเพศตรงข้ามจะใส่ความ ความรักช่างเลือกและถูกใจใครยากในช่วงนี้สำหรับคนโสด หรือมีคนเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจบางครั้งคบเพื่อเงินแต่หัวใจอยู่กับคนอื่นคนมีครอบครัวแล้วจะได้เดินทางไปเที่ยวสถานที่สำคัญ สุขภาพต้องระวังช่องท้องรวมถึงการจุกเสียดในกระเพาะ หรือมีไข้ไม่สบายต้องทานยาหาหมอนอนพักฟื้นสักนิดอาการถึงจะดีขึ้นคนเกิดวันศุกร์มีความละเอียดรอบคอบและพิถีพิถันใช้ชีวิตราบเรียบ ทำไปกินไปเที่ยวไปวางชีวิตในช่วงนี้เป็นแบบนี้ทุกอย่างไม่รีบไม่ร้อนแต่ผลงานต้องออกมาดี จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเอกสารสัญญาอยู่ตลอด จะได้เดินทางไปสถานที่ราชการมีการแก้เอกสาร การเงินการเงินเข้ามาดีมากในช่วงนี้หากใครที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวข้องกับธนาคารอยู่จะสมหวังได้รับข่าวดีมีโชคลาภกับผู้หญิงผิวขาวอวบเจ้าเนื้อ มีเงินเหลือให้เก็บออมไว้บ้างเพื่อนร่วมงานจะแบ่งพรรคแบ่งพวกจะได้ทรัพย์สินเงินทองศัตรูจะกลับเป็นมิตรความรักเจ้าสำราญเพลย์บอยรวมถึงการเจ้าชู้จับปลาหลายมือ รักซ้อนมีกิ๊กเอาความสุขเป็นที่ตั้งทั้งคนโสดและคนมีครอบครัวต้องเอาชนะใจและกิเลสในช่วงนี้ มากๆไม่งั้นจะเกิดรักซ้อนได้ง่ายสุขภาพเจ้าสำราญกิ้งเก่งทานเก่งเจ้าเนื้อน้ำหนักขึ้นความดันเบาหวานทางเดินอาหารต้องระวังและดูแลเอาใจใส่ตนเองโดยเฉพาะคนที่อายุสามสิบขึ้นไปต้องดูแลเป็นพิเศษคนเกิดวันเสาร์มีการงานเข้ามาตลอดได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่การติดต่อพูดคุยประสานงานจะได้ดี มีชื่อเสียงและคนพูดถึงอยู่เสมอการงานเป็นหนึ่งหรือจะได้ส่วนแบ่งการตลาดอยู่เสมอไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรกันอยู่มีโอกาสลงเรียนวิชาใหม่ๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้เพิ่มเติมการเงินใช้จ่ายเก่งมากมีสาเหตุต้องซื้อข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือการงานรวมถึงทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์แต่ก็มีคนคอยช่วยเหลือหรืออุดหนุนอยู่ตลอดเช่นเดียวกัน ความรักมีความสุขครอบครัวอบอุ่นจะได้ไปเที่ยวถนนคนเดินตลาดสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนการค้าขายคนโสดจะพบรักมีเสน่ห์กับผู้ใหญ่จะได้แต่งงานหรืออยู่ด้วยกันเลยสุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับสายตามีโอกาสพบแพทย์จักษุและเกี่ยวข้องกับกระดูกกล้ามเนื้อต้องระวังเป็นพิเศษห้ามยกของหนักคนเกิดวันอาทิตย์มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรหลายอย่างในช่วงนี้ตามความคิดที่อยากจะทำ การงานอาจจะต้องมีคนช่วยเหลือจึงจะสำเร็จลำพังทำอะไรคนเดียวจะไม่ค่อยเด่นนัก ต้องมีทีมงานรวมถึงพรรคพวกชีพจรลงเท้าอยู่ตลอดแต่เดินทางไปทำงานก็เหมือนไปเที่ยว มีการเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายชั่วคราว การเงินใช้เก่งมีสิ่งของต้องการที่อยากจะได้อยู่เสมอ พยายามสะสมและอดออมวางโครงการท่องเที่ยวปลายปีจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้า ความรักคนโสดจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาในชีวิตรักอิสระไม่ผูกมัด คนมีครอบครัวแล้วยังคงต้องมุ่งมั่นและเพียรพยายามสร้างฐานะรวมถึงครอบครัวให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม สุขภาพชอบกินของแปลกและสรรหาอาหารอร่อยจึงมักจะมีท้องเสียท้องผูก รวมถึงการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแขนขา คนเจ็บป่วยอยู่แล้วจะมีอาการดีขึ้นแต่อยากจะไปเที่ยวให้ร่างกายได้พักฟื้นตามธรรมชาติ